ฟาบริซิโอ โรมาโนรายงานว่าลิเวอร์พูลเปิดฉากเจรจากับบอร์นมัธเพื่อหวังดึงมิลอสเคอร์เคสแบ็กซ้ายดาวรุ่งมาร่วมทีม โดยทางหงแดงทำการยื่นข้อเสนอให้กับเดอะเชอรี่ได้พิจารณาแล้ว ส่วนตัวเคอร์เคสเองก็ดูเหมือนมีใจให้กับหงแดง และมีการตบปากรับคำว่าจะย้ายมาร่วมถิ่นแอนฟิลด์ในช่วงซัมเมอร์นี้ นอกจากหงแดงที่สนใจแบ็กซ้ายชาวฮังการีแล้ว เรอัลมาดริดยังเป็นอีกทีมที่แสดงความสนใจด้วยเช่นเดียวกัน หลังชาบีอลองโซว่าที่กุนซือคนใหม่ของราชันชุดขาว ได้ request ตำแหน่งวิงแบ็กซ้ายมาเสริมทัพ ซึ่งสไตล์ของเคอร์เคสก็ตอบโจทย์กับตำแหน่งนี้เช่นกัน ด้วยพละกำลังวิ่งขึ้นลงไม่มีหมด แถมเติมเกมบุกได้อย่างสะเดวแห้วอีกด้วย หากลิเวอร์พูลปิดดีลมิลอสเคอร์เคสได้จริง ก็จะกลายเป็นผู้เล่นหน้าใหม่คนที่ สอง ต่อจากเชเรมี่ฟริมปง ที่ตกเป็นข่าวการเจรจาย้ายทีมเสร็จสิ้นแล้ว เหลือเพียงแค่ประกาศอย่างเป็นทางการจากทั้งสองสโมสรเท่านั้น โดยฟริมปงพร้อมเลือกหมายเลข สามสิบ เบอร์เดิมที่ใช้กับไบเออร์เลเวอร์คูเซนซึ่งคนสุดท้ายของหงแดงที่ใช้เบอร์นี้คือซูโซ ปีกชาวสเปนิชในซีซั่น สองพันสิบสี่ ถึง สองพันสิบห้า